หลังจากที่เอานั้นได้การต่อสู้กับไรฮาร์ดมามากกว่า แปดพัน ครั้งแล้วนั้น เขานั้นก็รู้เลยเลยว่าพลังของไรฮาร์ดนั้นไม่ได้มีเพียงแค่พรเท่านั้น แต่ยังมีพลังที่มาจากออสและรวมไปถึงทักษะในการควบคุมมานา โดยทักษะในการไหลเวียนมานาของทางไรฮาร์ดนั้นเกินกว่าขีดจำกัดของคนทั่วไปเป็นอย่างมาก เขานั้นเกิดมาเพราะกับความแข็งแกร่ง ซึ่งทักษะในการไหลเวียนมานาให้สามารถควบคุมมานาให้อยู่ภายในร่างกายนี้นั้นไรฮาร์ดนั้นถือว่าทำได้ราวกับหายใจ และด้วยการต่อสู้กับทางไรฮาร์ดมามากกว่า แปดพัน ครั้งนี้เอง เอานั้นพบว่าไรฮาร์ดนั้นมีพรมากถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด อย่าง ซึ่งพรนั้นก็มีหลากหลายชนิด และพรแค่อันเดียวทางไรฮาร์ดนั้นก็สามารถทำให้เขานั้นตายไปได้หลายชาติเลยทีเดียว และทางด้านจิตใจของไรฮาร์ดนั้นก็เข้มแข็งเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขานั้นก็คือเจตจำนงแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์ อุดมคติของดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นถือว่าสมบูรณ์แบบ และทางไรฮาร์ดนั้นจะไม่ปล่อยให้ศัตรูของทางอาณาจักรหรือศัตรูของโลกนั้นหลุดรอดไป โดยจากการวิเคราะห์ของเอานะครับผมจะเป็นที่ต้องทำการแยกองค์ประกอบหลายๆอย่างเพื่อที่จะสามารถจัดการกับทางไรฮาร์ดได้ ในการต่อสู้ครั้งที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด โดยในระหว่างการต่อสู้อย่างต่อเนื่องนี่เอง เอานั้นตระหนักได้ถึงสิ่งหนึ่งสำหรับไรฮาร์ดก็คือว่าเขาที่มีร่างกายที่สามารถดูดซับมานารอบตัวมากเกินไป และทำการไหลเวียนมันอย่างต่อเนื่องนั้น เนื่องจากว่าตอนนี้นั้นที่ทะเลทรายอังเกีย ทะเลทรายแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยมานาที่ปนเปื้อน ถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เอานั้นทำการใช้เวทมนต์สร้างแรงโน้มถ่วงสูง เพื่อดึงไรฮาร์ดนั้นเข้าไปใกล้ โดยสนามแรงโน้มถ่วงสูงนี้นั้นมันก็หนักแน่นเพียงพอที่สามารถบดขยี้แม้แต่มังกรของเอาได้ แม้ว่าทางไรฮาร์ดนะผมจะสามารถจัดการกับเวทมนต์ได้ด้วยแค่ฝ่ามือเดียวของเขาก็ตาม แต่ความสามารถของทางร่างกายของทางไรฮาร์ดยามที่อยู่ในทะเลทรายอังเกียนั้นก็ถือว่าในสภาวะที่อ่อนแอที่สุดในการต่อสู้ครั้งที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบสอง เอาได้ทำการใช้การหักเหของแสงถ้าสร้างกำแพงน้ำแข็งทำการปิดล้อมรอบตัวเพื่อซ่อนตัว จากนั้นเขาก็ทำการเติมหมอกเข้าไปในช่องว่างที่ปิดสนิทก่อนที่จะทำให้โมเลกุลของน้ำนั้นระเหยไปในอากาศและระเบิดออก โดยการใช้เทคนิคการระเบิดจากไอดาวนี้เพื่อที่จะทำลายความดันในช่องว่างที่ปิดสนิท โดยผลลัพธ์ของมันนั้นคาดเดาไม่ได้ และด้วยระดับอารยธรรมของโลกก็ไม่สามารถอธิบายสาเหตุของปรากฏการณ์นี้ได้ การโจมตีนี้ได้ผสมผสานเวทมนต์กับวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน เอานั้นไม่ได้เพียงใช้ไฟหรือน้ำ โดยเขาได้ทำการใช้ระเบิดจากไอน้ำเพื่อทำการหลอกลวงพรป้องกันไฟและพรป้องกันน้ำของทางไลฮาร์ดอย่างไรเสียก็ตามครับผมไลฮาร์ดได้ทำการใช้พรเล่นกลไฟ เพื่อทำให้การระเบิดของเอานั้นเป็นโมฆะกับพรเล่นกับน้ำเพื่อทำการหลีกเลี่ยงน้ำท่วมทำให้กลยุทธ์นี้ของทางเอานั้นล้มเหลว ในการต่อสู้ครั้งที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ เอานั้นทำการใช้เวทมนต์ไฟและน้ำเพื่อสร้างความแตกต่างของอุณหภูมิจนเกิดเวทฝนฟ้าคะนอง จากนั้นก็ทำการใช้เวทมนต์ลมเพื่อพันดาบมังกรของเขาด้วยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งตามหลักการแล้วมันก็คือสายล่อฟ้า และการทำให้ฟ้าผ่านี่เองมันก็จะพุ่งลงไปสู่ทางไรฮาร์ดซึ่งแม้กระทั่งทางไรฮาร์ดนั้นก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากสายฟ้าที่แท้จริงได้ แต่ทางไรฮาร์ดนั้นผมได้ทำการใช้พรเมฆฝนฟ้าคะนอง เพื่อทำให้การโจมตีนี้เป็นโมฆะซึ่งฟ้าผ่านั้นก็ไม่ได้ซัดมาที่เขาแต่ซัดไปที่ดาบมังกรที่ทรงพลัง เอาแล้วผมจะได้ทำการฉวยโอกาสนี้ใช้แม่เหล็กเพื่อทำการดึงทรายเหล็กจำนวนมหาศาลที่ฝังอยู่ในทะเลทรายมาทำการปิดกั้นการเคลื่อนไหวของทางไรฮาร์ดในการโจมตีนี้เนี่ยผมกลับได้ถูกทางไรฮาร์ดใช้พรแห่งทะเลทรายและพรแห่งการโคลนทำการหลบเลี่ยงทำให้มันนั้นล้มเหลว ในการต่อสู้ครั้งที่ หกหมื่นสี่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเรื่องน่าเศร้าที่สุดสำหรับเอาเพราะว่าการต่อสู้แต่ละครั้งของเขานั้นกินเวลาไม่ถึงสองนาทีเสียด้วยซ้ำเอานั้นได้ตายอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ระหว่างการตายที่วนซ้ำนี้นั้นความชำนาญของเอานั้นก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเอาเลยยังคงพูดกับไรฮาร์ดด้วยประโยคเดิมก็คือว่าอย่ามาทำตัวเป็นวีรบุรุษหน่อยเลยยังไงเขานั้นก็จะชนะเพราะทุกอย่างนั้นเป็นความผิดของดวงดาวเอานะครับผมได้จ้องมองไปที่ไรฮาร์ดที่อยู่ตรงหน้าเพราะการทำการยื่นมือเข้าไปในอกเสื้อหยิบหนังสือแห่งความตายของเขาออกมาเปิดมันและทำการชูขึ้นเหนือศีรษะโดยหนังสือแห่งความตายนี้เอานั้นได้นำมาจากหอคอยนักปราชญ์ซึ่งมันก็คือหนังสือของเขาเองการให้ฝ่ายตรงข้ามอ่านข้อความในเนื้อหานะเพื่อสั่นคลอนจิตใจของทางไรฮาร์ดแต่แผนนี้ก็นั้นก็ได้ล้มเหลวเพราะว่าไรฮาร์ดนั้นได้มีพรแห่งฝันร้ายสามารถต้านทานการโจมตีทางจิตใจได้แม้จะไม่สามารถต้านทานได้ทั้งหมดก็ตามแต่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้การโจมตีส่วนใหญ่ของไรฮาร์ดนั้นไร้ผลแต่เป้าหมายของเอานั้นไม่ใช่ให้ไรฮาร์ดอ่านหนังสือเล่มนี้แต่เป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ต่างหากมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมในการจ้องมองไปที่หนังสือความตายของเอาโดยเนื้อหาในหนังสือนั้นได้ถูกส่งตรงเข้าไปในสมองของมันทำการอัปเดตความทรงจำของมังกรซึ่งตอนนี้ทางมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ได้เรียนรู้บันทึกการต่อสู้อันร้อนระอุระหว่างเอากับไรฮาร์ดทั้งหมดซึ่งการให้มังกรอ่านหนังสือเล่มนี้นะผมก็จะทำให้มังกรพันธมิตรของทางเอานี้นั้น สามารถใช้พลังไล่ตามเอาทันได้แล้วแม้ว่าแผนนั้นจะสำเร็จหรือไม่แต่การแบ่งปันข้อมูลนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะหาวิธีในการโค่นไรฮาร์ดและจากที่มังกรนะผมได้อ่านหนังสือแห่งความตายของเอาเข้าไปอีกรอบแล้วนี่เองทำให้มังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นและหลังจากนั้นเองครับผมเอาแล้วก็ได้พูดออกมาว่าตราบใดที่ข้านั้นไม่ยอมแพ้มันก็จะไม่มีใครสามารถชนะข้าได้และนี่คือความเชื่ออันแน่วแน่ของทางอัลเดบารันเพราะว่าตอนนี้เขานั้นได้ล้มเหลวมามากกว่า หนึ่งแสน ครั้งแล้วและมันนั้นจะไม่มีวันสั่นคลอนในการต่อสู้ครั้งที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่สิบห้า เอาได้เริ่มตัดสินใจที่ทำการท้าทายไรฮาร์ดอีกครั้งหนึ่งซึ่งเอาที่เริ่มใหม่นั้นจะต้องฟังการแนะนำตัวทางไรฮาร์ดโดยที่เอานั้นผมได้ยินคำแนะนำตัวของทางไรฮาร์ดมามากกว่า หนึ่งแสน ครั้งแล้วเขาได้สูดลมหายใจหยุดคิดสักครู่ก่อนที่เขานั้นจะได้กล่าวไปว่าข้านั้นคือผู้ไล่ตามดวงดาวหลังจากที่ทำการแนะนำตัวแบบส่งๆของทางเอานี่เองครับผมไดฮาร์ดนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีในทันทีตอนนี้ความเป็นสหายของพวกเขานั้นได้หายไปในชั่วพริบตาถึงแม้ว่าจะอยู่ในทะเลทรายที่เต็มไปด้วยมานาปนเปื้อนและสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดนี่เองครับผมแต่ไลฮาร์ดนั้นสามารถใช้พรฝ่ามือทะเลทรายสามารถทำการละทิ้งสภาพพื้นผิวที่ย่ำแย่และใช้พรแห่งใบไม้เพื่อรับพลังในยามค่ำคืนซึ่งตอนนี้ครับผมไลฮาร์ดนั้นยังไม่เคยชักดาบมังกรออกมาเลยสักครั้งเอาแต่เหน็บไว้ที่เอวเขาได้พุ่งตรงๆใส่ทางเอาและด้วยความทรงจำแห่งการต่อสู้มากกว่า หนึ่งแสน ครั้งที่ผ่านมานี่เองทำให้ลมหายใจมังกรของมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับผมไม่ใช่เพียงแค่เสียงคำรามอีกต่อไปมันนั้นเต็มไปด้วยเปลวไฟสีขาวแห่งการทำลายล้างพุ่งเข้าปะทะกับทางไลฮาร์ดที่กำลังเข้ามาซึ่งแสงสีขาวที่แผ่ออกมาเป็นวงกว้างนี่เองครับผมไม่มีที่ใครหลบหนีแม้แต่ไรฮาร์ดนั้นก็ไม่มีวิธีหลบในช่วงพริบตานี่เองแสงวาบหนึ่งก็สามารถต้านทานลมหายใจของทางมังกรได้โดยแสงนั้นนะผมได้ผ่าลำแสงสีขาวทางมังกรออกเป็นสองส่วนจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนลมหายใจมังกรได้ขาดสะบั้นแต่ในขณะนั้นเองครับผมแผนการ ดี ยี่สิบสามของทางเอานั้นก็ได้เริ่มทำงานโดยทางมังกรศักดิ์สิทธิ์นะผมรับรู้ถึงแผนการของเอาในทันทีทำการใช้เปลวเพลิงและทำการเผาผลาญทุกสิ่งในโลกและด้วยความทรงจำที่เอานั้นได้แบ่งปันกับทางมังกรนี่เองพวกเขาทั้งคู่นั้นไม่จำเป็นที่ต้องทำการประชุมกลยุทธ์กันเสียด้วยซ้ำเปลวเพลิงของทางมังกรนั้นได้ทำการขยายตัวห่อหุ้มทั่วทั้งทะเลทรายโดยทะเลทรายยามค่ำคืนนั้นได้ถูกฉาบด้วยแสงระยิบระยับอากาศที่เคยหนาวเย็นนั้นได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นนรกที่แสนร้อนระอุกลิ่นไหม้นั้นฟุ้งกระจายไปทั่วทุกที่แต่จากศูนย์กลางของการระเบิดนะครับผมร่างกายของดาบศักดิ์สิทธิ์ไรฮาร์ดนั้นไร้รอยขีดข่วนเป็นผลมาจากพรแห่งการหลบไฟ หากเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดาแล้วก็เปลวเพลิงนี้นะคงสามารถเผาผลาญให้กลายเป็นเถ้าถ่านได้ แต่ทางไรฮาร์ดนั้นสามารถเดินฝ่าท่ามกลางเปลวไฟออกมาได้ อย่างไรเสียก็ตามครับผมการโจมตีด้วยไฟของทางเอานี้นั้น แม้ว่าทางไรฮาร์ดจะใช้พรของเขาสามารถหลบเลี่ยงมาได้ก็ตาม แต่นี่นั้นไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของทางเอา แต่เป้าหมายที่แท้จริงของทางเอานะผมก็คือว่าในช่วงเวลาที่ทางไรฮาร์ดยืนอยู่ในเปลวไฟนี้เอง เอานั้นก็ทำการขมวดคิ้วเอามือแตะไปที่คอของเขา เขาได้สังเกตได้เลยว่าตอนนี้นั้นเขามันไม่สามารถหายใจได้ ซึ่งไรฮาร์ดนั้นก็แสดงสีหน้าแปลกใจเมื่อเห็นปฏิกิริยาทางเอา และในช่วงเวลานั้นเองก็เปิดโอกาสให้ทางมังกรนั้นทำการโจมตีโดยการปล่อยลมหายใจของมันนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่ง และด้วยพลังแสงสีขาวและแรงระเบิดนี่เองครับผม สีหน้าของไรฮาร์ดนั้นเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจน มันนั้นไม่ใช่สีหน้าของความเสียใจหรือความลำบากใจ แต่เป็นสีหน้าที่แสดงถึงความยากลำบากในการต่อสู้ ซึ่งเอาแล้วผมก็ได้กำหมัดแน่น เขาได้คิดในใจได้เลยว่า ในที่สุดเขานั้นก็ได้เห็นสีหน้านั้นแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายหมื่นครั้งที่เขานั้นได้เล็งเห็นถึงโอกาส ปรากฏการณ์ที่ทำให้ไลฮาร์ดนั้นต้องทนทุกข์ก็คือการเผาไหม้ของเปลวเพลิงที่จะเป็นการเผาผลาญออกซิเจนในบริเวณโดยรอบ ซึ่งมันนั้นจะสร้างเป็นสภาวะไร้ออกซิเจน ถึงแม้ว่าทางไรฮาร์ดนั้นจะทำให้ธาตุดินน้ำลมไฟ ไม่สามารถทำร้ายเขาถึงชีวิตได้ แต่ก็ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถฝ่าฝืนกฎแห่งชีวิต และอยู่ในสภาวะไร้ออกซิเจนได้ เอานั้นได้เห็นจุดนี้จะได้ทำการสร้างสภาวะไร้ออกซิเจน เพื่อทำการกักขังทางดาบศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ที่นี่ เอานะครับผมได้คิดในใจไปเลยว่ามันนั้นไม่มีวิชาวิทยาศาสตร์ให้เรียนรู้นายนั่นลองแก้ไขปัญหานี้ดูสิ โดยก่อนหน้านี้ผมไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์หรือวิทยาศาสตร์นะก็ไม่สามารถโค่นไลฮาร์ดได้ มีเพียงแต่บังคับไปทางเวทมนต์และวิทยาศาสตร์ทำงานร่วมกัน ซึ่งสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่สามารถบีบไลฮาร์ดให้จนมุมได้ และในจังหวะนั้นเองครับผม เอาและมังกรนั้นทำการตะโกนขึ้นพร้อมกัน นั่นก็คือแผน แอล ยี่สิบเก้า เอาแล้วผมได้ทำการฉีดมานาจำนวนมหาศาลเข้าไปในมังกรทันใดนั้นเองวงเวทสองวงก็ได้ปรากฏขึ้นในแนวตั้งในอากาศ วงเวทนี้ถูกพันไปด้วยสายฟ้าสีม่วงส่งเสียงดังปะทุและปล่อยแสงสีน้ำเงินขาวพร้อมเสียงคล้ายๆกับปืนใหญ่นั้นพุ่งไปหาทางไรฮาร์ดซึ่งการโจมตีนี้นั้นจะถูกเรียกว่า Magic Railgun โดยเอานะผมได้ทำการใช้เวทมนต์ดินสร้างดาบมังกรฟ้าของเขาออกมาทำการล่อเกล็ดของมังกรและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกระสุนพุ่งมันออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียงพุ่งเข้าไปหาไรฮาร์ดที่อยู่ในสภาวะไร้ออกซิเจน โดยเอานั้นได้เรียนรู้จากการต่อสู้ที่ผ่านมาไปว่าแม้แต่ทางไรฮาร์ดนั้นก็ไม่สามารถเอาชนะความเร็วของสายฟ้าได้และระหว่างที่ทางกระสุน Magic Railgun ของทางเอานะครับผมกำลังพุ่งไปหาทางไรฮาร์ดนี่เองอาไรฮาร์ดนะผมก็ทำการใช้พรแห่งการโจมตีก่อนและพรแห่งการโจมตีที่แม่นยำทำงานพร้อมกันไรฮาร์ดนะผมได้ทำการใช้สัญชาตญาณตอบสนองต่อการโจมตีที่เห็นครั้งแรกเขานั้นรู้ได้ทันทีว่าวิถีของ Magic Railgun นั้นจะเบี่ยงเบนเล็กน้อยโดยเขาได้ทำการเอียงตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทำให้ทาง Magic Railgun นั้นไม่โดนตัวเขาโดยตรงแต่เฉียดผ่านหลังของเขาไปเลือดได้พุ่งออกมาเป็นสายกระจายทั่วทางทะเลทรายไรฮาร์ดได้ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดจากลำคอแม้ว่าทางกระสุน railgun นั้นจะไม่โดนเป้าของเต็มๆแค่เฉียดผ่านเท่านั้นแต่ถึงอย่างไรเสียก็ตามไรฮาร์ดที่เสียเลือดจำนวนมากนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืน railgun ที่เฉียดผ่านนี้โดยในการต่อสู้มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าครั้งที่ผ่านมานี่เป็นครั้งแรกที่เอานั้นสร้างความเสียหายได้อย่างชัดเจนให้แก่ทางไรฮาร์ดและในจังหวะนั้นเองกระสุน railgun ชุดที่สองนั้นก็จะถูกยิงออกมาโดยกระสุนนี้ได้พุ่งเข้าสู่ใจกลางทางไรฮาร์ดมันนั้นกลายเป็นคลื่นกระแทกที่ไม่สามารถหลบได้ได้กระจายไปทั่วทางทะเลทรายร่างของไรฮาร์ดนั้นได้หายไปแต่แท้จริงแล้วผมร่างของไรฮาร์ดได้ถูกกระสุน railgun และเกล็ดมังกรนั้นพัดผ่าไป ซึ่งเร็วกันนี้นั้นทางไรฮาร์ดนั้นก็ไม่สามารถต้านทานได้แต่ทางไรฮาร์ดได้ใช้พรแห่งการกลับมาเพื่อหลบการโจมตีที่ร้ายแรงอย่างหวุดหวิดโดยเขาได้ทำการกระแทกแขนขวาที่เสียเลือดพร้อมกับทำการใช้แขนซ้ายจับดาบมังกรแน่นดาบมังกรที่อยู่ในฝั่งนั้นรับการโจมตีของทางเรลกันที่พุ่งเข้าหาเขาก่อนที่เขาจะทำการกระโดดถอยหลังตามแรงของเรลกันเพื่อหลบเลี่ยงบาดแผลที่ร้ายแรงแต่การโจมตีนี้ยังไม่จบนะครับผมทางมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นยังคงทำการร่ายเวทมนต์ต่อไปด้วยเวทมนต์ที่สามารถทำการสร้างความโน้มถ่วงสูงลูกบอลสีดำนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นด้านหลังไลฮาร์ดทำการบิดเบือนกาลอวกาศราวกับหลุมดำนั่นก็คือจุดเอกฐาน Singularity ที่มีมวลทำลายล้างอย่างมหาศาลปรากฏขึ้นซึ่งจุดเอกฐานนั้นก็สามารถสัมผัสกับทางไรฮาร์ดที่ได้ถูกพัดพาไปมันนั้นสามารถบดขยี้ชีวิตของทางดาบศักดิ์สิทธิ์ไรฮาร์ดได้แต่ในขณะนั้นเองไรฮาร์ดนั้นก็ทำการเปิดใช้งานพรแห่งการเสียเลือดซึ่งเอานั้นก็ไม่รู้ว่าพรนี้สามารถทำอะไรได้บ้างแต่ปลายดาบมังกรของทางไรฮาร์ดนั้นได้บิดเข้าไปในจุดเอกฐานและลูกบอลสีดำที่เป็นจุดเอกฐานนั้นก็ได้ถูกทำลายอย่างรุนแรงแต่แขนซ้ายของทางไรฮาร์ดที่ได้จับไปที่ดาบมังกรและจุดเอกฐานนั้นก็ได้ถูกทำลายไปด้วยซึ่งก่อนหน้านี้นั้นปืนเร็วกันได้ทำการทำลายแขนขวาของเขาและจุดเอกฐาน Singularity นั้นก็ได้ทำการทำลายแขนซ้ายของเขาร่างกายของทางไรฮาร์ดได้รับความเสียหายอย่างหนักซึ่งถือว่านี่เป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในชุดแผนของเอาแล้วแต่แม้ว่าจะทำได้ขนาดนี้แต่เอานั้นก็ยังไม่สามารถโค่นไลฮาร์ดได้แม้ว่าทางไรฮาร์ดนั้นจะได้รับความเสียหายมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาแต่เขานั้นก็สามารถเปิดใช้งานพรแห่งการโจมตีอย่างแม่นยำในชั่วพริบตาปลายเท้าของทางไรฮาร์ดนั้นเหยียบลงบนผืนทรายที่ได้ถูกทำลายโดยปืนเร็วกันและจุดเอกฐานเตะไปที่ดาบมังกรที่ตอนนี้อยู่บนพื้นกลายเป็นแสงว่าพุ่งทะลุคอหอยของทางมังกรซึ่งก็ทำให้มังกรนั้นล้มลงในทันทีและร่างของมันที่ได้ร่วงลงกับพื้นนั้นก็ได้เกิดลมและฝุ่นทรายจำนวนมากซึ่งเอาที่อยู่ในฝุ่นทรายและตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ได้ไอจนสำลักและหลังจากนั้นเองครับผมไรฮาร์ดที่เต็มไปด้วยเลือดนั้นก็ได้ประกาศชัยชนะและพูดมาประมาณว่าพอแค่นี้แหละตอนนี้ข้างกายของทางไรฮาร์ดนั้นก็คือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ปักลงบนพื้นเขานั้นได้มองไปที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนี้ได้ล้มลงก่อนที่ฉันมามองเอาซึ่งเอานะผมก็ได้พูดมาประมาณว่าแม้ว่าเขานั้นจะทำได้ขนาดนี้แต่ก็ยังแพ้อย่างนั้นเหรอตอนนี้เขานั้นได้คิดราวกับว่าเขานั้นกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดไกลสุดขอบฟ้าแต่ก็ยังไม่อาจเอื้อมถึงทรยศต่อความหวังที่มีมามากมายเขานั้นสามารถพลาดได้เพียงแขนทั้งสองข้างของทางไรฮาร์ดเท่านั้นแต่การโจมตีร่างกายนั้นกลับไม่ได้ผลดาบศักดิ์สิทธิ์ไรฮาร์ดฟานแอสเทียแข็งแกร่งจนเกินไปเอานั้นได้ถอนหายใจยาวก่อนที่เอานั้นผมจะได้พูดมาประมาณว่าตอนนี้ผู้ช่วยของเขานั้นทำการควบคุมพ่อของเจ้าเอาไว้แล้ว
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ